สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับผมนะครับจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าวิธีการเดินทางนะครับไปทำงานที่แท่นผลิตแก๊สธรรมชาติกลางทะเลนะครับเราไปกันแบบวิธีไหนนะครับเผื่อหลายๆคนยังไม่รู้นะครับวิธีการไปแท่นผลิตแก๊สนะครับมีทั้งหมด2วิธีนะไปได้2วิธีนะครับก็คือ1ก็คือไปกับเรือนะครับโดยไปขึ้นเรือที่ท่าเรือที่จังหวัดสงขลานะครับ แบบที่2ก็คือไปโดยเฮลิคอปเตอร์นะครับบางฐานอาจจะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ว่าฐานที่ผมทำงานอยู่เนี่ย ต้องไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่
บฟกแปลว่าอะไรบฟก โบกี้เครื่องไฟ โบกี้ปั่นไฟ
อ๋อ
ที่ว่าจะจ่ายไฟให้รถทั้งหมด
อ๋อครับฐานที่ผมทำงานอยู่เนี่ยต้องไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่จังหวัดสงขลานะครับ ก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางไปจังหวัดสงขลากันก่อน ปกติผมจะไปสงขลาโดยเครื่องบินนะครับ ก็บริษัทจองให้ แต่วันนี้นะครับมีลูกชายไปด้วย1คน ลูกชาย request อยากจะไป สงขลาด้วยรถไฟนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสนั่งรถไฟชิวๆไปกับลูกชายนะครับ ไปขึ้นรถไฟกันปีน bye bye กล้องหน่อยลูก bye bye
พ่อตอนพ่อยืนตรงนี้แต่ว่าไฟมานะ
อะไร
พ่อยืนตรงนี้ไม่เอาไม่อยากให้พ่อยืน
ทำไมอ่ะ
ถึงแล้วครับ
ครับ
ถึงแล้วพ่อรีบไป
ไปยัง อุ้ย ไป25 26
ไปเลย ไหนเขาไม่เห็นไปเลยค่ะ ออกแล้ว
ใช่แล้ว
มันทำไมรถไฟคันนี้ไปช้าจังเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวสิครับเพิ่งออก
ก็กินไป อะไรอ่ะ
มืดแล้วนะ
ไหน
ฟ้าสวยไหมลูก
สวยค่ะ
พนักงานมาจัดที่นอนให้เราแล้วนะครับนี่พนักงานคนนี้ กำลังปิดผ้าม่านอยู่ ตอนนี้ก็1 ทุ่มประมาณทุ่มครึ่ง ไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ ถึงหาดใหญ่แล้วครับจะมีรถบริษัทนะครับมารับพวกเรานะครับไปส่งที่โรงแรมนะครับผมไปกันเลย ครับ นี่ขอบคุณครับพี่ดำ เยอะไปหมดเลย ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมที่จังหวัดสงขลาเรียบร้อยนะครับ พอมาถึงสงขลาปุ๊บเราต้องนอนสงขลา1คืนนะครับเพราะว่าจะลงทะเลพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยบริษัทก็จะจองโรงแรมหรือว่าอพาร์ตเมนต์ให้เราอยู่กัน1คืนนะครับก่อนลงทะเลเพื่อเป็นการ standby เดี๋ยวเรามาดูห้องกันดีกว่าวันนี้ดีหน่อยได้ห้องใหญ่หน่อยได้ทั้งที่มีโซฟานะครับนี่ให้มีโซฟาด้วยห้องน้ำมี2ห้อง ก็ปกติก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นชักโครก อ่างล้างมือนะครับตู้เย็น1เครื่องข้างในมีอะไรโค้กเบียร์น้ำเปล่านะครับทานได้หมดห้องนอนก็มีตู้เสื้อผ้านะครับเตียงขนาดใหญ่ห้องน้ำอีก1ห้องนะครับเลือกเอาได้เลยจะเข้าห้องไหนก็ได้ ก็สบายหน่อยแล้วโรงแรมนี้ก็ดีอย่างหนึ่งก็อยู่ใกล้ที่หากินนะครับก็มีตลาดอยู่ข้างๆก็เดินไปตลาดก็ได้ข้าวมากิน ก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า บางบริษัทที่ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่นครศรีธรรมราชเขาก็จะจองโรงแรมที่นครศรีธรรมราชให้เหมือนกันนะครับ1คืนเพื่อ standby แล้วก็พร้อมเสมอที่จะลงทะเลพรุ่งนี้นะครับต่อจากนี้นะครับผมจะไม่เล่าละเอียดแล้วว่าไปถึงสนามบินเนี่ยต้องเช็คอินตรงไหนเช็คอินยังไงเพราะว่ามันก็เป็น security ของทางบริษัทนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทด้วยเรื่องนี้ก็เผยแพร่ไม่ได้ ก็คือพรุ่งนี้แค่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์อย่างเดียวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ก็โอเคเดี๋ยววันนี้ขอพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ต้องตื่นเนี่ย ตี 4:30นะครับตื่นเช้ามากพรุ่งนี้ลง flight แรกเลยแค่นี้นะบ๊ายบาย โอเคครับตอนนี้ก็ ตี 5ตรงเดี๋ยวเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมกันแล้วก็เดินทางไปที่สนามบิน เพื่อจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันไป สวัสดีครับพี่ ไป เช็คเอาท์ครับ ข้าวของผม349ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวห้องนอนให้ดูสักหน่อยละกันเพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับว่าที่นี่เขานอนกันยังไงนะครับเปิดห้องเข้ามานะครับก็จะเจอทางซ้ายมือก็จะเจอล็อกเกอร์นะครับก็จะเจอล็อกเกอร์มี4ล็อกเกอร์ ตรงข้างหน้าเจอเตียง2ชั้นนะครับ4เตียงก็คือเป็นเตียง2ชั้นนะครับซ้าย2เตียงขวา2เตียงตรงกลางมีโต๊ะทำงาน1ตัว โทรศัพท์1เครื่องโทรออกข้างนอกได้โทรกลับบ้านได้นะครับหันกลับมาล็อกเกอร์4ตู้นะครับก็ของใครของมันตาม number เตียงผมอยู่เตียง B ผมก็ใช้ล็อกเกอร์ B เปิดมาข้างในก็เป็นล็อกเกอร์ปกตินะครับให้เก็บของใช้ส่วนตัวได้บนล็อกเกอร์ก็จะมี life jacket นะครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเราอยู่ในห้องเราก็ใส่ตัวเนี้ยออกไปที่จุดรวมพลได้เลยเก็บไว้ให้เรียบร้อย ของใครของมันนะครับก็มี4ตัวเหมือนกันของใครของมัน โอเคเรามาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะเป็นผนังสแตนเลสนะครับเปิดมาก็จะเจอชักโครกทางขวามือก็จะเป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้า ตู้กระจกเปิดมาอึ๊บ เปิดมาก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับแบ่งตามชั้นผมนอนเตียง B ก็ใช้เตียง B ช่องนี้ ใช้ช่องนี้เก็บของ หันกลับมา ข้างหลังก็จะเป็นฝักบัวนะครับ มีผ้าม่านให้เรียบร้อยฝักบัวก็จะมีทั้งระบบน้ำ อุ่นแล้วก็น้ำเย็นนะครับใช้ได้ ผมนอนเตียง B เตียงข้างบนของผมนี่ คือเตียง B เตียงผมข้างบน แต่พนักงานรูมบอยนะครับยังไม่ได้มาจัดที่นอนให้ผมครูแบ็คเพิ่งกลับไปเดี๋ยวก็ตอนบ่ายๆเขาก็จะมาเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวเปลี่ยนผ้าห่มเปลี่ยนหมอนให้นะครับ โอเคครับถือว่าครบเนาะถ้าอย่างนั้นผมก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย